มี Stock Focus อีกนิดนึงนะครับ ก็วันสำหรับ Stock Focus สัปดาห์นี้เนี่ยต้องบอกว่าทิศทางของตลาดก็จะแกว่งอยู่ในกรอบ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ก็เชื่อว่าปัจจัยบวกที่เราจะเริ่มเห็นเข้ามาก็จะเป็นเรื่องนะครับถึงสิ้นเดือนกุมภาแล้วก็มีการแจกเงินหมื่นเฟสสองซึ่งก็เชื่อว่าน่าจะก่อนตรุษจีนนะครับก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นสองปัจจัยที่ยังหนุนตลาดได้อยู่นะครับ แล้วก็มีเรื่องของน้ำมันที่ยังเติบโตราคาน้ำมันยังทรงๆไปในเชิงบวก ก็เป็นภาพที่ดันตลาดได้ รวมถึงจีนที่อาจจะมีการออกพันธบัตร สาม ล้านล้านหยวนนี่ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งซึ่งทำให้ตลาดเนี่ยเป็นเป็นมี sentiment บวกเข้ามาได้นะครับ แต่แน่นอนความไม่แน่นอนเรื่องของคุณทรัมป์ที่จะเข้ามา take office วันที่ ยี่สิบ มกราเนี่ยก็ยังเป็นปัจจัยที่ถ่วง ตลาดอยู่ว่าตลาดก็ ประเทศที่มี เกินดุลกับเขา ซึ่งไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นนี่ก็ถือว่าอาจจะโดนหางเลขในการเรียกว่านโยบายของเขาหรือเปล่านะครับ นี่ก็เป็นจุดที่อาจจะต้องติดตามกันต่อ รวมถึงตัวบอลของ ยู เอส สิบ ปีเนี่ยก็ สี่จุดหก นะครับ ก็ถือว่าสูงอยู่กดดันเรื่องของต้นทุนแรงต่างด้วย รวมถึงอีกอันหนึ่งซึ่งก็พูดมาตลอดเหมือนกันว่าต้นปีเนี่ยจะเป็นช่วงที่ แอล ที เอฟ จะถูกไถ่ถอนมากที่สุด แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่ แอล ที เอฟ ทุกกองเนี่ยสามารถที่จะขายได้แล้วนะครับ ก็คือครบกำหนดเรียบร้อย แล้วเราก็เชื่อว่าด้วยความที่ไทย อี เอส จี เนี่ยถือว่าก็น่าดึงดูดพอสมควรเนี่ยก็จะอาจจะมีการขาย แอล ที เอฟ ออกมา แต่ว่า แอล ที เอฟ ก่อนหน้านี้คือ maximum ให้ถึง ห้าแสน ไทย อี เอส จี นี่คือ maximum ที่ สามแสน มันก็จะมี เรียกว่าจุด ที่มันขาดกันตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้เป็น net sell ได้ก็เป็นแรงกดดันตลาดได้ใน ในช่วงของมกราโดยเฉพาะสัปดาห์นี้นะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อว่า activity ของกองทุนไทยจะเป็นยังไง ซึ่งเรา track ตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวมาดูกัน แต่ว่าเรื่องของ แอล ที เอฟ ก็เป็นปัจจัยที่น่าจะกดดันในช่วงต้นปีอยู่นะครับ อีกเรื่องก็คือเรื่องของ จี เอ็ม ที Tax นี่แหละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะ Global Tax ที่จะเก็บกันนี้ก็ยังเป็นอะไรที่กดดันตลาดอยู่นะครับ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเราก็เริ่มเห็นแล้วตลาดพูดถึงเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะ เชื่อว่าน่าจะมีการ พูดถึงตรงนี้เนี่ยต่อเนื่องอีกในช่วงของเดือนนี้ต่อไปนะครับ หุ้นที่แนะนำสำหรับ สัปดาห์นี้ก็จะเป็น PRM นะครับ ตัวแรกก็เชื่อว่าภาพรวมของกำไรก็อย่างที่เรียนไปว่าปี สองพันยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบห้า ก็น่าจะมี new high ของกำไรนะครับ ก็เป็นตัวที่เราชอบมาตลอดอยู่เหมือนกันนะครับ ปันผลก็ดีด้วยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ อีกตัวก็เป็น PTTGC นะครับ ก็ถือว่าเป็นหุ้น turnaround ในปี สองพันยี่สิบห้า เราก็ยังเชื่อว่าจีนเนี่ยน่าจะกลับมาฟื้นตัวได้ แล้วตัว Chemical ภาพรวมน่าจะค่อยๆดีขึ้นนะครับปี สองพันยี่สิบสี่ ปีแล้วเนี่ยราคาหุ้นมันลงไปค่อนข้างเยอะเลยเนี่ยลงไป สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็คิดว่าน่าจะถึงจุดกลับตัวของมันได้แล้ว ถ้าจีนฟื้นกลับมาได้ก็เป็น สอง ตัวที่แนะนำนะครับ สัปดาห์ที่แล้วแนะนำ เอ ไอ กับ Plan B ไปเนี่ยก็ถือว่า outperform ตลาดได้ระดับหนึ่งนะครับ ก็ได้บวกมาประมาณเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เซ็ตเนี่ยบวกบวก สองจุดเจ็ด ก็ถือว่า สัปดาห์ที่แล้วที่แนะนำก็ชนะตลาดไปนะครับ ส่วนประเด็นที่ต้องติดตามสำหรับสัปดาห์นี้ก็จะเป็นพวกดัชนีต่างๆเนี่ยออกมา เต็มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ดัชนีราคาผู้บริโภคของไทยนะครับเดือนธันวาแล้วก็ดัชนีผู้บริโภคตัว อี ยู นะครับแล้วก็มีดัชนีราคาผู้ผลิตนะครับของ ของ ยู เอส ด้วยนะครับนี่ก็พวกดัชนีต่างๆก็จะมีทยอยมาแจ้งในสัปดาห์นี้ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับแล้วก็เรื่องของการภาคการจ้างงานนอกเกษตรของ ยู เอส ในวันศุกร์เนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งซึ่งหลายคนก็เอาเป็น indicator เหมือนกันในเรื่องของการลดดอกเบี้ยของเฟดนะครับนี่ก็ถือว่าภาพรวมๆสัปดาห์นี้ก็จะไปเน้นที่ต่างประเทศซะค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นพวกดัชนีต่างๆนะครับถือว่าภาพรวมสัปดาห์นี้ก็คงจะเป็นลักษณะของ sideway สำหรับตลาดไทยเหมือนเดิมแล้วก็แรงกดดันจาก แอล ที เอฟ ก็เป็นตัวหนึ่งที่อาจจะต้องจับตานะครับ Stock Focus ก็คงประมาณนี้
ครับ ก็ตอบคำถามของคุณเก่งนิดนึงนะครับ เรื่องตัว Tisco Genome นะครับ พอดีถามพี่เต้มาให้แล้วก็ เอ่อ เบื้องต้นสำหรับถ้าจะดู เอ็น เอ วี นะครับ ดูที่ Website ของ Tisco Asset ได้เลยนะครับ หรือจริงๆ เดี๋ยวนี้ถ้า มีพวกแอปพลิเคชันอย่าง Streaming Fund Plus ที่เป็นแพลตฟอร์มเทรดของ
อืม
Tis บล. Tisco เราเนี่ย จริงๆก็เข้าไปดูได้แหละนะครับ อีกช่องทางหนึ่ง ส่วนถ้าเกิดมุมมองพี่เต้ตอนนี้ก็คือทางเทคนิคนะครับ ราคาตรงแถวๆ สองจุดสี่ เนี่ยก็ให้ทยอยขายนะครับ ระยะสั้นๆเนี่ยมันไม่มีปัจจัยบวกเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ตลาดเนี่ยสนใจหุ้นกลุ่มเทคพวก เอ ไอ ธีม เอ ไอ ซะมากกว่านะครับ ส่วนหุ้นกลุ่มนี้พวก Biotech เนี่ยถามว่าขึ้น ขึ้นทีมขึ้นแรงไหม ไซเคิลหนึ่งเนี่ย คือขึ้นมันก็ขึ้นแรงนะครับ ตอนลงก็ลงแรงด้วยเหมือนกัน ซึ่งณตอนนี้มันอยู่ไซเคิลลงนะครับ ปกติถ้าอะไรที่เป็นปัจจัยกระตุ้นขึ้นแรงๆเนี่ย มันก็เดายากนิดนึง แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการ break through พวก เอ่อ นวัตกรรมเกี่ยวกับทางการ Biotech พวกยาใหม่ๆอะไรแบบนี้ไปเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คงต้องขึ้นอยู่กับว่าจะมีการ break through ไหมนะครับ แต่ณตอนนี้ถ้ายังไม่มีเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าขึ้นไป สองจุดสี่ ก็มองขายก่อนนะครับ อันนี้เป็นมุมมองที่ถามพี่เต้มาให้นะครับ